นะฮะก็ขอชื่นชมทางจังหวัดกระบี่นะครับที่ เริ่มต้นนะครับ
การสร้างความยั่งยืนโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆมีท่านนายกสมาคมส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนนะครับท่าน
สมาคมโรงแรมกระบี่นะครับคุณกาสมาพรนะฮะวันนี้ก็นะฮะพาเรา จะขับเคลื่อนนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจ ที่จะไปต่อ
ที่นี่ได้แล้วก็ในส่วนของทาง ไอ จี เอส เองนะคะเราก็ จะประชาสัมพันธ์ไปให้กระบี่เนี่ยไปในระดับ
In uh, Krabi, sustainable tourism is very much uh, part of our work.
คือกระบี่ Sustainable Tourism Partnership for Integrated Resource Management Toward Sustainable Development Goals นะคะหรือ
แปซิฟิกทั้งหมดนะคะซึ่งดูเรื่องของความยั่งยืนนะคะแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยดูเรื่องของ
Tourism Association, community-based uh, uh, hotel asso- uh, tourism association, consumption and production group, group very similar to Doctor. <laughs> That's why we have
อีสานก่อนถ้าใครเข้ารอบก็คงจะได้มาเยี่ยมนะฮะที่โรงแรมนิรุตจังหวัดกระบี่
โลยีสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งโครงการนี้เราได้รับเงินสนับสนุนนะคะจากโครงการ ของสหประชาชาติ
partnership uh, in developing this uh, very important initiative. So I'm not going to
มีภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตร ออกขาเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ไม่มีแรงก็ได้เรื่องของการเกษตรเข้ามานะครับก็ทำให้ยังขับเคลื่อนต่อไปหลายจังหวัดที่เขาขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยว มิติในเรื่องของของความสบายใจนะครับเรามีต้นทุนเรื่องการท่องเที่ยวที่สวยงามมาแล้ว แต่เรากำลังบอกว่าจะใช้ต้นทุนตรงนี้อย่างไร
Pacific region, working with national and local governments to, to support their transformation.
เอาฝ้ายเข้ามาสิ มายืนให้